คลิปนี้ผมทำ Warden เกิดมาแล้วทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย <laughs> ฮะ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวพอทุบตรงเนี้ยฮะ มันก็ต้องเกิดอีกแน่เลย โอ้โห โอ้โห 1 2 3 4 ยังไงก็ไม่รอด 1 2 ไป โอ้ มันมาแล้ว โอเค ไปเลย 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 โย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  ไปเลย ไปเลย โอเค ไปไปไปวิ่ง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  โอ้ อีกหนึ่งตัวแล้ว โอ้ โอ้ อีกหนึ่งตัว โอ้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Bye, have a great time.
ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.19 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปที่ทำอะไรในคลิปนี้ฮะ เราจะไปบุกยึดของ Ancient City กันนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า Ancient City เนี่ยฮะ มันก็เป็นเมืองโบราณที่อยู่ภายในถ้ำ Deep Dark นะ ถ้าเกิดใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ย จะรู้นะฮะว่าผมได้ไปทะเลาะกับไอ้เจ้า Warden มานะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราก็จะไปทะเลาะกับไอ้เจ้า Warden กันต่อนั่นแหละ แต่ว่าเป้าหมายหลักของเราในคลิปนี้ฮะ เราจะทำให้ Ancient City แห่งนั้นปลอดภัยนะฮะ แล้วเราก็จะไปไล่ล่าสมบัติมาให้หมดเลย และเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการยึดครอง Ancient City นะฮะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะปรุงยา Night Vision สักนิดนึงแล้วกันนะ ยา Night Vision เนี่ยฮะ มันจะทำให้เรามองเห็นกลางคืนได้ง่ายอย่างนี้ไง ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยฮะ เราจะต้องใช้แครอทมั้งนะฮะในการทำยา Night Vision ดังนั้นฮะเราก็จะเอาแครอทออกมาแค่นี้แหละฮะ แครอทมันต้องเชื่อมด้วยทองป่ะ เอามา craft รวมกับทองป่ะ น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่นะ โอเค ที่ปรุงยาเราอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะผมลืม ชั้น2ป่ะ <laughs> ลืม แป๊บหนึ่งนะเราเคยปรุงชั้นนี้ไม่มี แป๊บหนึ่งนะ หรือมันอยู่ชั้นล่าง คือบ้านใหม่ผมยังไม่เคยปรุงยาไง เอ้าที่ปรุงยาหายไปไหน คือยังจัดระเบียบบ้านไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาสมมุติแล้วกันฮะ ที่ปรุงยาอยู่นี่แล้วกัน แปะนะฮะ แล้วก็ที่ปรุงยาแหมะอยู่ตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็เอาขวดมาสักนิดนึง ขวด อยู่ไหนหมดอ่ะ
A few moments later.
อ๋อ นี่ไงที่ปรุงยาอยู่ชั้น2ปะโถอ่ะโอเค ก็เสียเวลาชีวิตไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาขวดมาแล้วก็ Nether wart สักนิดนึงฮะ โอเคฮะ เอา Nether wart ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วก็เอาผงแท่งไฟนี่ฮะ ใส่ผงแท่งไฟเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็แบบนี้ โอเค และหลังจากนั้นฮะ เราก็จะต้องเอาทองมาล้อมรอบแครอทลักษณะนี้โอเคฮะ ได้มาแล้วอันนึง แล้วก็ทำเพิ่มอีกอันนึง เย้ปัญหาระดับชาติ เรามีกระจกหลงเหลืออยู่หรือเปล่า เราไม่มีกระจกหลงเหลือแล้วหรอ อ๋อ กระจกจ๋า กระจกแป๊บหนึ่งนะฮะ กระจก ไม่หลงเหลือแล้วอะหรือว่ากระจกอยู่ข้างล่างแป๊บหนึ่งนะ ขอค้นหาของบ้านตัวเองแป๊บหนึ่งฮะ กระจก กระจกไม่มี กระจกแถวนี้ไม่มี ทำไงดีอะเดี๋ยวไปหาแหล่งขุดทรายสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ มันจะต้องมีแหล่งทรายชั่วคราวให้เราแถวนี้บ้างแหละโอเค เจอแหล่งทรายแล้ว ตุ่ม นี่ฮะ น่าเกลียดมากเลย เอาหน้าแอบขุดทรายตรงนี้นิดนึง เนื่องจากว่าทรายของเรานี่คือมันขาดแคลนนะฮะโอเคฮะ เราจะขุดทรายตรงนี้ ตึงตึงตึงแค่จะทำขวดยาชีวิตมันก็ลำบากอะนะ ทำไมไม่หาทะเลทรายดีๆใช่ไหมขี้เกียจเนี่ย shader มันทำให้เกมสวยงามมากเลยนะ เห็นป่ะ อย่างใต้น้ำอย่างเงี้ยดูดิ โอ้โห สวยงามอ่ะ อ๋อ ปิด shader นะ ปิด shader ปิด shader ปุ๊บแหละ <laughs> อารมณ์เสียกันเลย นี่มันคือเกมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฮะใช่ไหมฮะพอปิด shader ปุ๊บโอ้ยภาพนะฮะแต่พอเปิด shader ปุ๊บเกมก็จะค้างนิดนึงแล้วก็แบบอู้ ดูดีมีออร่าซึ่ง shader ที่ผมใส่เนี่ยฮะก็ตัวเดิมนะฮะก็รู้ๆกันอยู่ฮะผมใช้ตัวนี้ฮะ Complementary Shader นะฮะส่วนตัวเกมอันนี้ผมไม่ได้ใช้ Optifine เป็นตัว Favorably Optimized นะฮะก็คือเป็น mod pack ที่ทำให้เกมลื่นนินทา Optifine ได้ไหมล่ะคือ Optifine เนี่ยมันแบบมันอัปเดตช้าไงใช่ไหมฮะส่วนตัวเนี้ยฮะมันอัปเดตเร็วคืออารมณ์ประมาณแบบตัวเกมออกมาแป๊บเดียวปุ๊บตัวเนี้ยปึ๊บมาให้ทดลองใช้งานกันแล้วส่วน Optifine <laughs> รอกันไปช้าเสร็จแล้วพวก Optifine เนี่ยมันใช้กับพวก Minecraft mod ไม่ค่อยได้ไงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยฮะมันรองรับ mod ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อแล้วกันฮะเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยไปเรื่อง Minecraft เรื่อง Minecraft mod pack ก็เรื่อง Minecraft นั่นแหละโอเคฮะไม่โทษแล้วกันซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเผากระจกตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะนี่เราใส่ของที่จะเผาเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ ไม่ใช่มั้งแป๊บหนึ่งนะผมทำแป๊บ ทำระบบเองลืมเองแป๊บหนึ่งนะหรือว่าเราจะต้องใส่เข้าไปตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันยังไงนะอ่ะอันนี้ใส่ลาวาแล้วของที่จะเผานี่เราต้องใส่กล่องข้างล่างป่ะแป๊บหนึ่งนะฮะผมทะเลาะกับตัวเองอ่ะโอเค <laughs> น่าเกลียดมากเลยนี่ของที่จะเผาเนี่ยฮะคือใส่กล่องข้างล่างตรงนี้อ่ะแล้วตรงเนี้ยฮะก็คือใส่พวกลาวาอ่ะโอเค แล้วมันก็จะมาเผาข้างล่างอัตโนมัติตรงนี้ ทำเองลืมเองเอาหน้ามันเป็นระบบชั่วคราวที่แบบ ก็ชั่วคราวนั่นแหละนะโอเคฮะนี่ไงเราก็ได้กระจกมาแล้ว ตึ๊บขอบคุณครับโอเคเราก็ทำขวดสักประมาณ2ชุดแบบนี้แล้วกันกระจกที่เหลือตรงนี้ฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะฝากไว้ตรงนี้ก่อนนี่แหล่งน้ำใช่ไหมฮะอ่ะแหล่งน้ำไม่รู้ทำยังไงอ่ะเอาแหล่งน้ำไอ้เจ้าน้อง <laughs> ทำไมน้อง moonwalk แบบเดินถอยหลังแบบเนี้ยฮัลโหล ออกซาลาโดเราพังไปแล้วนะฮะออกซาลาโดเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วปี๊บปี๊บปล่อยน้องไปเถอะนะฮะแล้วแหล่งน้ำในการทำยาก็คือน้ำในบ่อของน้องนั่นแหละนะฮะโอ้โหน้องแอบฉี่ไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ยาฉกกระปรกนะฮะมาตรฐานอย.สุดยอดโอเคฮะใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนตึงตึงตึงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะใส่แครอททองเข้าไปหรือปะ น่าจะใช่แหละอ่ะลองดูก่อนแล้วกันฮะคือผมก็ไม่ค่อยได้ปรุงยาสักเท่าไหร่นะเอาจริงมาดูกันคือ night vision เย่โอเคฮะได้ night vision เรียบร้อยเห็นป่ะฮะมันแค่เพียงแบบ3 นาที3 นาทีมันน้อยเกินไปไม่เอาฮะใส่ redstone เข้าไปเพิ่มนิดนึงเพิ่มระยะเวลาฮะจาก3 นาทีมันก็จะกลายเป็น7 นาทีปะ น่าจะใช่ ไหนดูซิอ่ะ8 นาทีครับได้เป็น8 นาทีเย่อ่ะเอาออกมาผมไม่ชินกับ night vision ที่มันเป็นสีเขียวแบบนี้เลยทำไมเป็นสีเขียวก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะสมัยก่อนเป็นสีฟ้าใช่ปะ คือสีเขียวแบบนี้มันคล้ายยาพิษเลยอ่ะอ๋อ เดี๋ยวเราไปที่ Deep Dark กันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเราได้ทำประตู Nether เอาไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินมาตรง ไหนนะตรงนี้ <laughs> ถ้าทำเองลืมเองแล้วก็ตรงนี้มั้งน่าจะใช่แหละฮะลืมทำป้ายไงนี่ไง Deep Dark ของเราเย่ บางทีก็งงตัวเองนะทำไมเราไม่เอาประตูตรงเนี้ยฮะลงไปข้างล่างบรึดไปเลยใช่ป่ะอ่ะนั่นแหละฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ แปะน่ากลัว shulker box เราคงไม่ต้องเอาไปเยอะขนาดนี้มั้งนะฮะเราแปะไว้แถวนี้สักนิดนึงโอเคฮะประมาณ เอาไปประมาณ3กล่องก็น่าจะพอแล้วมั้ง ซึ่งไอ้เจ้า Ancient ของเราเนี่ยฮะอยู่บริเวณข้างหน้าตรงนั้นนะนี่ไงผมแปะป้ายไว้อยู่ go to Ancient City เขียนถูกไหมเนี่ย ANCIENT <laughs> เมืองโบราณโอเคครับข้างหน้าตรงนั้นฮะเดินไปเลยฮะเดินกันไปยาวๆสุดซอยข้างหน้าตรงนั้นเลยครับโอ้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานิดเดียวฮะ โอเคบริเวณตรงนี้ฮะเดินมามันอาจจะแบบมืดๆนิดนึงอ่ะเอาเถอะฮะผมไม่แน่ใจว่า shader นี้ night vision มันจะได้หรือเปล่าผมว่ามันไม่น่าได้แน่เลยอ่ะเดี๋ยวขอลองมาตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันฮะวึบโอ้โหน่ากลัวมากอ่ะกิน night vision ฮะกึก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  โอ้ อู้ shader นี้รองรับ night vision ด้วยตบมือ บาง shader นี่คือมันไม่รองรับ night vision นะฮะโอเคครับผมเราเจอเป้าหมายแรกแล้วฮะเป้าหมายตื่นเต้นของเราฮะบริเวณตรงนู้นเดี๋ยวเราจะต้องไปกำจัดเป้าหมายตื่นเต้นก่อนนะฮะซึ่งเป้าหมายตื่นเต้นเราจะขึ้นไปยังไงโดยที่มันไม่ทำอะไรเรา ให้ตายเถอะฮะโอเคฮะเราจะต้องทำยังไงดี คือจริงๆเนี่ยเวลาเรามา Ancient City เนี่ยเราควรจะเอาขนแกะมาด้วยนะแต่ว่าเรายังไม่มีฟาร์มขนแกะไงฮะแป๊บนึงนะฮะเราจะเอาขนแกะที่ไหนดี ขโมยตรงนี้ได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะฮะจึ๊บ โอเคได้อยู่มั้งโอเคฮะ อ่ะเวลาทุบมันไม่มีเสียงก็ถือว่าโอเคนั่นแหละฮะเราก็จะ มา <gasps> ขอโทษที่ทำให้ตกใจแล้วกัน <laughs> ก็มันทำให้เราตกใจอะโดโอเคเดี๋ยวบริเวณตรงนี้ฮะเราจะต่อขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะเนี่ยฮะขึ้นไปก่อนขึ้นไปเลยจึ๊บโอเคฮะเวลาเราต่อบล็อกมันไม่น่าจะมีเสียงอะไรใช่ไหมฮะสวัสดีฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บไม่มีเสียงนะฮะจึ๊บเอ้าตาเอ๋ตึ๊บตาเอ๋ตาเอ๋โอเคฮะ ตรงนี้ค่อนข้างตื่นเต้นผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราทุบเนี่ยฮะมันจะมีอะไรออกมาไหมถ้าเกิดเราทุบด้านตรงเนี้ยเนี่ยเราทุบด้านขวาตรงเนี้ยด้านซ้ายตรงเนี้ยมันจะโวยวายแน่นอน อ๋อ ตุ้งตุ้ง โอเคมืดแล้วสิโอเคฮะก็เดี๋ยวรอมัน ใจเย็นแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะต้องทิ้งระยะสักแป๊บหนึ่งเพราะถ้าเกิดเราทุบไปเลยเนี่ยWarden มันจะเกิดเลยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันดังนั้นฮะเราอาจจะต้องทิ้งระยะสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อลดความน่าตื่นเต้น โอเคฮะเราจะมาตรงนี้นิดนึงจึ๊บจึ๊บโอเคฮะแล้วก็ทุบ <laughs> สุดยอด โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะจึ๊บไหนดูซิตรงไหนที่เรายังไม่เคยไปบ้างคือครั้งที่แล้วเราไม่ได้เอายา night vision มาไงดังนั้นคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมืดไปหมดเลยนะฮะโอเคฮะตรงนี้เราก็เดินตามปกติถ้าเกิดเราเจออะไรน่าตื่นเต้นเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งไหนดูซิข้างหน้าตรงนั้นมีอะไรไหมตรงนี้มันเป็นพื้นขนไก่มันเป็นพื้นขนแกะฮะเราก็ได้ทั้งนั้นเลยแป๊บนึงนะฮะตรงนั้นมี note block ด้วยเหรอ ล่ะ โอ้ทำไมตรงนั้นมี note block ด้วยเนื่องจากว่าตรงนี้เราใส่ปีก elytra อยู่ดังนั้นเราก็จะ โอ้ไม่เจ้าโอ้โอ โอ้ โอ้ มันอยู่ไหนอะ แป๊บหนึ่งนะ ไอ้เจ้านั้นมันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยตายแล้วฮะอีกรอบหนึ่งผมว่า Warden เกิดแน่เออมืดตื้อ ทำไมมันมืดตื้อโอ้ยตรงนี้อย่าไปเหยียบนะ no ไม่เอาไม่ดีฮะแล้วประตูตรงเนี้ยเปิดทีมันก็แบบ ลองดูแป๊บหนึ่งฮะมันน่าจะมีทางเข้าอย่างถูกสุขอนามัยเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง เกลียดสับไหมล่ะ เกลียดสับไหมล่ะทางเข้าอย่างถูกสุขอนามัยแป๊บหนึ่งนะครับผมต้องหาแป๊บหนึ่งมันต้องมีตัวตื่นเต้นข้างล่างแน่เลย แน่เลยเราพร้อมจะไฟกับ Warden แล้วหรือยังล่ะ เออ เอาแล้ว ยังไม่เกิดเหรอ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเค Warden ยังไม่เกิดโอเคฮะดีฮะ โอ้ my god โอ้ โว้ยโอเคมันมาแล้ว นั่นแหละครับ ชีวิตเนาะ เอ๊ะ Warden อยู่ไหน Warden อยู่ไหนเฮ้ย Warden มันมาแล้ว Warden มาแล้วแป๊บนึงนะฮะ โอเค Warden มันเดินลงมาแล้วนั่นไง Warden อยู่นู่นละ Warden อยู่นู่นละไม่ต้องตามฉันมาไม่ต้องตามฉันมาไม่ต้องตามฉันมาไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา เธอก็อยู่ของเธอตรงนั้นไปนะฮะใจเย็นๆนิดนึงฮะก็ค่อยๆกด shift แล้วก็ย่องออกมาเรื่อยๆนะฮะ snowball ในตัวก็ใช้กันอย่าง ประหยัดนิดนึงนะฮะโอเคฮะ ปล่อย Warden ไปอย่างนั้นแหละฮะ
ไม่รักไม่ต้องมาแกไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่ต้องมารักกันก็ได้โอเคตรงนี้มีบล็อกตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวผมขอทุบตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะป้องกันWarden มันคงยังไม่ตามเรามานะฮะทุบปุ๊บโอเค โอเครอดนะฮะตรงนี้โอเค Warden น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนั้นนะฮะเขาคงไม่มาหาเราหรอกมั้งนะฮะมันมีกำแพงกั้นอยู่ โอ้ no ผม ไปที่อื่นก่อนดีกว่า เนี่ยมันพยายามดมหาเราอ่ะไม่ต้องมาตามหากันเลยไม่เอาขอบคุณแต่ข้อดีฮะถ้าเกิด Warden ตรงนั้นมันเกิดแล้วเนี่ยฮะมันจะไม่เกิดเพิ่มดังนั้นฮะระหว่างนี้ฮะเราก็สามารถเดินตามล่าหาของได้ตามอัธยาศัยมั้ง เฮ้ย โอ้โห มันตามมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยดูสิฮะมันตามมาถึงนี่แล้ว ไม่ต้องตามมา จมูกดีเหลือเกินแหม แป๊บหนึ่งนะฮะมันตามมาถึงไหนละมันอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนละ มันอยู่ไหนแล้วล่ะ ฮัลโหล อยู่ไหนผมไม่รู้ว่าผมพยายามเราเดินไปที่อื่นต่อแล้วกันนะฮะโอเคครับ ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อน โอเคข้างหน้าตัวนั้นมีบล็อกตื่นเต้นฮะเดี๋ยวเราไปทุบบล็อกตื่นเต้นกันสักหน่อยแล้วกันรู้สึกตอนนี้เหมือน Warden มันจะเงียบไปแล้วฮะโอเค อ่ะ มันก็โวยวายอยู่แถวนั้นนั่นแหละโอเคสวัสดีครับ Warden โอเค โอ้ โอ้สองตัวเลยเหรออ๋อ ตัวเดียวก็พอมั้ง โอ้สองตัวครับมาเน่นโอ้ไม่นะโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ชีวิตโอ้ย ตัวเดียวก็พอมั้ง เอาละนั่นแหละคือความสนุกของ Ancient City ฮะย่องกันทั้งวันทั้งคืนโอเค ถ้าจะไม่ผิดหอนี้มันเหมือนมันจะมีจุดเกิดด้วยมั้ง Good morning นะฮะพอดีห้องมันเป็นตอนเช้าโอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะขึ้นไปข้างนอกเอ้ยขึ้นไปข้างบนโอเค มาดูกันซิว่าตรงนี้โอ้แป๊บนึงนะฮะมันอยู่ข้างล่างเหรอ มันอยู่แถวนี้เหรอ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอเคฮะทุบก่อน โอเคทุบ ทำไมเสียงมัน Warden มันอยู่แถวนี้โอเคฮะมันอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอเปิด night vision แป๊บนึงนะฮะโอ้ย กึบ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 โอเค เออไม่ต้องมาสูบกัน โอเคฮะลงข้างล่างดูซิ Warden อยู่แถวนี้ไหม โอ้ ไปนู่น ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นไม่ชงมาตรงนี้ อ๋อ โอเค Warden มันตามกลิ่นผู้เล่นมาไงโอ้ยชีวิตอ๋อ ครับการที่ทำให้ Ancient City ปลอดภัยนี่บอกเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากก็ถ้าอยากจะตื่นเต้นน้อยๆก็รักเพื่อนมาด้วยก็ได้นะฮะแล้วแต่โอเคตอนนี้เราจะ โอ้ อีกแล้วเหรอคงไม่ต้องว่าโอ้แม่เจ้า Warden ตัวที่3 What the mail Warden ตัวที่3ไม่ดีมั้ง อะไรเนี่ยอ๋อจะเอากี่ตัวเนี่ย โอ้แม่เจ้า Warden มานู่นละมาแป๊บนึงนะฮะ ไปนู่น ไปนู่นไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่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 นนู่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 นไปนู่นไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ Ancient City ถ้าไม่มี Night Vision บอกเลยฮะเราก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนั่นแหละฮะโทรศัพท์ผมเองนะฮะไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยโทรศัพท์ message ใครส่งมาโทรศัพท์ผมเองนะอยู่นู่นขี้เกียจหยิบ โอเคเดี๋ยวขอทำให้แถวนี้ปลอดภัยนั่นไงโอ้โหกี่ตัวเนี่ย นู่นตัวที่1นะฮะตรงนั้นตัวที่2มีทั้งหมด3ตัวนะเวลาตอนนี้ขอขอบคุณมากนะฮะ thank you no welcome you're welcome โอเคข้างหน้าตรงนั้นมีบล็อกตื่นเต้นอีก1บล็อกนะฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะค่อยๆนั่นแหละฮะทุบทำลายทีละบล็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคฮะแล้วเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวพอทุบตรงนี้มันก็จะงอกมาอีกตัวนึงหรือเปล่าเนี่ยรอดูรอดูยึบ โอ้ยพอละมั้ง พอละมั้ง พอละมั้ง อ่ะตรงนี้งอกตรงนู้นหุบอ่ะโอเค อ่ะ
Bye, have a great time.
เฮ้ย โอเคฮะตั้งสตินิดนึงฮะโอเคมันพยายามจะดมกลิ่นผู้เล่นไม่เป็นไรฮะช่างมันฮะโอเคฮะเรามาบริเวณตรงนี้นิดนึงนะครับค่อยๆเดินมา แปะไฟนิดนึง อ่าฮะโอเคฮะมันเดินมาอยู่ใช่ไหมเจอเพชรอ่ะขอบคุณฮะโอเค ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆฮะข้างหน้านั้นบล็อกตื่นเต้นอ่ะข้างหน้านั้นบล็อกตื่นเต้นอ่ะโอเคฮะเราไปทุบทำลายบล็อกตื่นเต้นกันดีกว่าไม่รู้ว่าผมตั้งชื่อว่าบล็อกตื่นเต้นเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นมากๆใน Ancient City แห่งนี้ โอ้โหบล็อกตื่นเต้นโอ้โหมีกี่บล็อกครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห มี3อันท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังฮะพร้อมยังฮะ พร้อมยังฮะ1 2มาไหมโผล่ไหมโผล่ไหม โอ้ ขอร้องพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งจริงๆโอเค shulker ตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยฮะ โอ้ไม่นะมันมาตรงนู้นแล้วเดี๋ยวไปตรงนู้น โอเคเราล่อมไปตรงนู้นก่อนนะฮะล่อมไปตรงนู้นก่อน <sighs> ชีวิตโอเคไปตรงนู้นนะ Warden ไม่ต้องมาหาเรานะไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะไม่ต้องมา อ๋อ ยิงเข้าไกลยิงมืด ดีท่านผู้ชมผมรู้สึก <laughs> สัมผัสได้ว่ามันกำลังเดินตามเรามาโอเคฮะมันกำลังเดินตามเรามาโอ้ยทางตันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยโอเคฮะ ค่อยๆขึ้นไปฮะ มันอยู่ไหนมันอยู่แถวนี้แน่เลย มันอยู่แถวนี้แน่อ่ะกลับมาจุดเดิมตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ อ่ะตรงนี้มีบล็อกตื่นเต้นทุบไปเลย โอเคตรงนี้มีบล็อกตื่นเต้นเราเคลียร์ไปอีกหนึ่งบล็อกนะฮะตบมือฮะ โอเคขึ้นไปฮะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ผมไม่รู้หรอกว่า Warden อยู่ไหนแต่ว่าเราควรอย่าเพิ่งเปิดกล่อง ยังไม่อยากสร้างศัตรูตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดกล่องไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามฮะเราจะต้องเดินไปที่อื่นก่อนนะฮะ โอเค Warden ตรงนู้นมันหุบลงไปแล้วนะฮะโอเค มันกำลังตามเรามานะเนี่ย โอ้ยโอ้ย สูดดมเจ้านันดอกลันทมฉันเคยสูดดมฉันเคยสูดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม <laughs> ผมว่านะก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรเคลียร์ Warden ให้หมดก่อนดีกว่านะฮะเคลียร์ Warden ก็คือที่มันเดินโป๊ะแปะโป๊ะแปะเดินไปเดินมาเนี่ยฮะเคลียร์ให้หมดก่อนดีกว่านะฮะ เยอะเหลือเกิน โอเคทุบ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 รู้สึกว่าพื้นที่แถวนี้จะเงียบสงบแล้วนะฮะโอเคฮะแถวนี้เงียบสงบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และในเมื่อตรงนั้นเนี่ยฮะมันเงียบสงบแล้วเราก็จะมาตื่นเต้นบริเวณตรงนี้โอ้โหกี่อันเนี่ย นั่นแหละฮะเคลียร์ให้หมดก่อนคือถ้าเกิดสมมติเราทุบอันนี้อันนั้นมันก็จะต้องดังถ้าเราทุบอันนั้นอันนี้ก็ดัง อ่ะพร้อมยังแป๊บหนึ่งนะ night vision เหลือกี่วินาทีฮะแป๊บหนึ่งนะnight vision เหลือ1นาทีนะฮะโอเคฮะ1 2ไป ไปเต็มตัววิ่งหนี เต็มตัววิ่ง โอเค Warden มาแล้ว โอ้ยฉันเบื่อเธอจริงๆเลยโอ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยไม่ต้องเดินมาไม่อย่าเดินลงมาอย่าเดินลงมา Warden อยู่นู่นฮะ Warden อยู่นู่นอย่าเดินลงมานะขอร้องไม่ต้องเดินลงมานะฮะไม่ต้องเดินลงมาไม่ต้องมันเดินลงมาจริงๆด้วยฮะโอ้ ไม่ต้องมารักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่ต้องมารักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่ต้องมา <laughs> รักกันมากเลย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาตีกับฉัน
ทุบบล็อกตื่นเต้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะเห็นป่ะฮะมันก็จะแบบน้อยลงเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ปล่อยให้ Warden อยู่ตรงนู้นไปมันก็จะห่างจากผู้เล่นโอเคเรามาตื่นเต้นบล็อกถัดไปดีกว่าไหนดูซิบล็อกตื่นเต้นอยู่ตรงไหนแถวนี้เดินได้เลยฮะไม่มีอะไร โอเคฮะ เอ๊ะเดี๋ยวค่อยเปิดกล่องเดี๋ยวค่อยเปิดกล่องสำรวจแถวนี้นิดนึงโอเคตรงนี้เราไม่ควรเดิน เราต้องลงทางไหนอ่ะมันน่าจะมีทางเข้าที่แบบสามารถเข้าไปข้างล่างโดยที่แบบไม่ทำให้ไอ้เจ้า Warden มันบุมบุมบุม <laughs> ผมว่านะเราต้องเจาะโดยตรงอะเพราะถ้าลงบันไดยังไงมันก็ตูมตูมตูมเย่ โอ้ยอีกแล้วใช่ไหม โอ้ยชีวิตเชื่อเถอะฮะ Warden อย่าไปฆ่ามันเลยฮะมันไม่คุ้มค่ากับชีวิตจริงๆโอเคตรงนั้นมีบล็อกตื่นเต้นฮะไปทุบทำลายกันดีกว่าฮะแล้วส่วนใหญ่นะตรงไหนที่มีบล็อกตื่นเต้นอ่ะมันก็จะชอบมีของให้เราเก็บนะฮะตรงนั้นโอเคฮะตรงนี้เราทุบนะฮะปึ๊บโอเค เคลียร์เรียบร้อยถามหน่อยสิฮะใครที่เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วยังไม่เคยมาบุก Ancient City บ้างไหมเพราะว่ากลัวไอ้เจ้า Warden อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะเนี่ยก็เดินตามผมได้เห็นไหมฮะอ่ะก็ค่อยๆทุบอะไรอย่างงี้อ่ะตรงไหนมีก็ค่อยๆย่อง ยังไม่จบอีกเหรอโอเคฮะทุบปึ๊บ โอเค เฮ้ย Warden ยังอยู่เว้ยโอเคฮะเปิดกล่อง โอเคฮะเปิดกล่องมีอะไรก็หยิบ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 ของเต็ม โอเคนั่นแหละฮะ Ancient City มันก็จะแบบตื่นเต้นนิดนึงก็ลากเพื่อนมาช่วยกันตื่นเต้นด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะโอเค มี hoe เนี่ยฮะชีวิตดีมากปกติไอเทม hoe ใน Minecraft เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยฮะเพิ่งมีประโยชน์ก็ตั้งแต่มี Ancient City พวกนี้นั่นแหละฮะโอเค บล็อกตื่นเต้นบล็อกตื่นเต้นไม่ใช่โอ้บล็อกตื่นเต้นโอเคฮะทุบบล็อกตื่นเต้นแบบ บล็อกตื่นเต้นโอเค ตรงที่เป็นขนแกะเนี่ยฮะเดินได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ต้องแบบมานั่งย่องอะไรให้เสียเวลาไหนดูซิบล็อกตื่นเต้นไม่มีนะเออ Warden แป๊บหนึ่งนะ มันยังไม่หมดอีกเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปบุกตะลุยข้างหน้าตรงนั้นกันดีกว่านะฮะตรงนั้นเห็นป่ะฮะมันมีหลายอันเลยอ่ะไปข้างหน้าตรงนั้นโอเค คลิปนี้ผมทำ Warden เกิดมาแล้วทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ฮะ นั่นแหละฮะเดี๋ยวพอทุบตรงเนี้ยฮะมันก็ต้องเกิดอีกแน่เลยโอ้โหโอ้โห1 2 3 4ยังไงก็ไม่รอด โอเคฮะทำยังไงดีตอนเนี้ยผมมี2ทางเลือกฮะคือเราทุบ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 แล้วก็เข้าเกียร์หมาหนีไปเลยเพราะว่าตรงเนี้ยเห็นป่ะมันมีถึง4อันดังนั้นคือทำยังไงเนี่ยฮะก็ไม่น่าจะรอดพ้นดังนั้น1 2ไป โอ้มันมาแล้วโอเคไปเลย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 โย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  ไปเลยไปเลยโอเคไปไปไปวิ่ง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 โอ้อีกหนึ่งตัวแล้วโอ้ โอ้อีกหนึ่งตัวโอ้ไปแล้ว bye bye โอ้แม่เจ้าเกิดแบบ โอเคฮะเราจะต้องรีบออกจากที่นี่นิดนึงครับเพราะว่าเราทำเสียงดังนะฮะ โอเคมันอยู่หลังกำแพงตรงนั้นฮะปล่อยไปก่อนฮะตรงนี้มีบล็อกตื่นเต้นอีกหนึ่งบล็อกนะฮะเราจะทุบไปเลยไหมทุบไปเลยไหมเอายังไงจะเอายังไง โอเคตรงนี้รอด หัวใจจะวาย <laughs> เล่นแบบนี้นี่หัวใจจะวายเอานะเนี่ยฮะโอเค อ่ะ เอ๊ เรากลับมาจุดตรงนี้อีกแล้วเหรอเรากลับมาตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอ้อย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไปมันยังโวยวายอยู่โอเคฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพชร ขอบคุณครับ ยังอุตส่าห์ห่วงเพชรนะเนี่ยคือตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเราเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้วฮะก็ตรงไหนคืออะไรไม่รู้นะแต่ยิ่งพอเราเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะแถวนี้มันก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโอเคทุบ เย่ ข้างบนตรงนั้นมีบล็อกตื่นเต้นโอ้แม่เจ้าตรงนี้ก็มีบล็อกตื่นเต้นถ้าเกิดเราทุบตรงนี้มันจะไปถึงตรงนั้นไหมนะอ่ะโอเคฮะทุบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะทุบนะฮะ1 2จะถึงไหมอ่ะ โอ้แม่เจ้าถึง โอเคมันเกิดไหมโอ้เกิดอีกแล้วโอ้ย ชีวิตเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้บล็อกตื่นเต้น ตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยบล็อกตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยโอเคฮะเราจะทุบตรงนี้นะฮะรีบทุบนะฮะบ๊ายบายโอเค เรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่า แป๊บหนึ่งนะฮะเขาอยู่แถวนี้ไหม สวัสดีฮะ Warden สวัสดีฮะโอเคฮะเขาอยู่ตรงนู้นนะฮะเขาอยู่นู้นโอเคเห็นเขาเขาไหมเห็นเขาเขาไหมเออเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเราแหวกแหวก Warden ตาบอดนะฮะแต่ใช้หลักการดมจมูกโอ้แม่เจ้า oh no โอ้ นี่กี่จุดเนี้ยไป โอ้ยให้ตายเถอะคลิปนี้ผมจะโวยวายเยอะนิดนึงนะฮะคือมาเล่นเองเราก็จะรู้สึกว่าแบบ รอบทิศเลย Warden จ้าไหนอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอยู่ไหนเขาอยู่นู่นนะฮะอ๋อ เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยตามอัธยาศัยเลยดังนั้นเวลามา Ancient City อย่าลืมเอา Snowball มาด้วยนะฮะโอเคตรงนี้รู้สึกจะเงียบสงบจึ๊บ จึ๊บโอเคเงียบสงบมีของอะไรบ้างปึ๊บมีแต่ขยะนะฮะ โอเคฮะงั้นก็ทุบไปเลย เดี๋ยวขอเอาขยะใส่ shulker แป๊บหนึ่งนะฮะ shulker จึ๊บโอเคฮะเก็บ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 ขยะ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 อุตส่าห์เอาไฟมาตั้งเยอะไม่ได้ใช้อ่ะเอาไฟมาตั้งเยอะไม่ได้ใช้เพราะอะไรกลัวเวลาแบบแปะไฟแล้วเดี๋ยวแบบมันจะไปเรียกเพื่อนมาอะไรอย่างงี้ไงฮะเออไอ้บล็อกตื่นเต้นนั่นน่ะอันน่าบล็อกตื่นเต้นอยู่ตรงนู้นโอเคฮะอย่าเหยียบตรงนี้อย่าเหยียบโอเคบล็อกตื่นเต้นอยู่ตรงนี้อันน่าเสร็จเราโอเคข้างบนตรงนั้นไม่น่ามีอะไรนะฮะค่อยๆขึ้นไปอย่างระมัดระวังโอเคแถวนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วจำได้โอเคตึ๊บตึ๊บปลอดภัยมาดูกันมีของอะไรให้เราบ้างนะฮะทาดา อู้เศษแผ่นดิสเฮ้ยได้เยอะอยู่นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะโอเคงั้นเราก็ทุบไปเลยเย่ไหนมาดูสิฮะกล่องนี้มีอะไรให้เราบ้างฮะทาดา โอเคฮะมี Echo Shard ก็ ดีกางเกงอะไรเนี่ย Curse of Venice แหวะ และตอนนี้ฮะเราก็เคลียร์เกือบจะหมดแล้วนะฮะซึ่งมันก็เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนั่นแหละฮะมันอยู่ข้างบนใช่ไหมอ่ะโอเคฮะต่อขึ้นไปดูซิตาเอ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 คือมันก็มืดนั่นแหละฮะขี้เกียจกิน night vision ไงเสียดายนะฮะโอเคเราจะได้รู้ด้วยไงว่าตรงไหนเนี่ยฮะมันมืดอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคหมดแล้วมั้ง ตึ๊บซึ่งถามว่าในคลิปนี้เนี่ยฮะเราได้ของมาเยอะไหมผมบอกเลยฮะแอกได้ของมาเยอะมากๆฮะอ่ะพากลับบ้านมาดูกันดีกว่าฮะว่ามันมีของอะไรน่าตื่นเต้นบ้างฮะอาจจะมืดนิดนึงนะฮะขออภัยเดี๋ยวขอเดินกลับบ้านแป๊บนึงนี่ฮะทางกลับบ้านของเรามันซับซ้อนเหลือเกินเดี๋ยวขอเคลียร์ item นี้แป๊บนึงนะ item นี้มันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวขอวางแป๊บนึงฮะวางแล้วก็ทุบเอาเลเวลฟรีเย้ เลเวลฟรีใครจะไม่เอาอ่ะใช่ป่ะนี่ของที่เราได้มาเนี่ยฮะค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ยฮะดูนะปึ้งตึงตึงนี่ฮะว้าวเห็นป่ะฮะเราได้แผ่นเพลงมาด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นแผ่นเพลงOther Side นะฮะซึ่งก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆซึ่งเดี๋ยวเราไปที่บ้านของเรากันดีกว่านะฮะไปเปิดเพลงกันแต่ พอขึ้นมาข้างบนรู้สึกแบบดีเหลือเกินฮะโอ้ธรรมชาติโอ้คิดถึงธรรมชาติเหลือเกินนะฮะ กลับบ้านกันดีกว่าเย้ พออยู่ในถ้ำนานๆมันก็อึดอัดเนาะแต่พอขึ้นมาข้างบนปุ๊บอู้ชีวิตดีๆอ่ะเปิด shader สักนิดนึงนะฮะเพิ่มความกระตุกเข้ากับคอมตัวเอง ฟินเวอร์มาเรามาเปิดเพลงดูสิฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเป็นเพลงที่น่าจะค่อนข้างเพราะอยู่แหละฮะเดี๋ยวมาแกะกล่องของขวัญภายในบ้านนี้กันดีกว่านะฮะนี่มีของ แกะข้างล่างแล้วกันนะฮะแกะตรงนี้ก็ได้เย่เย่เย่นี่ฮะเราได้อะไรมาบ้างได้ ตัวเซนเซอร์มาแล้วก็ตัวนี้แป๊บนึงนะครับมันกระจัดกระจายไปหมดเลยเดี๋ยวอ่ะไอเจ้าตัว Disc Fragment ก็เอาออกมาด้วยเช่นกัน รวมให้เรียบร้อยแป๊บนึงนะฮะรู้สึกเราจะได้เพลงซ้ำมา2แผ่นเลยนะเนี่ยเห็นป่ะฮะ Other Side เอาจริงๆฮะเราก็เดินแทบจะทั่วแล้วให้เราได้แผ่นเพลงพวกนี้เหอะซึ่งเพลงพวกนี้ฮะก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับมันเป็นเพลงใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามีเพชรในตัวใช่ไหมอ่ะทำ juice box แป๊บนึงฮะกล่องเพลงมีไม้ในตัวนะฮะตึงๆโอเคทำกล่องเพลงลักษณะคล้ายๆแบบนี้ juice box แล้วก็ แปะตรงไหนดีที่มันไม่รก ชั้น2แล้วกันนะฮะชั้น1มันเต็มแล้ว แปะเพลงตึ๊บเปิดเพลงแผ่นอยู่ไหนฮะ แต่ คือถ้าใครอยากจะฟังเวอร์ชันเต็มก็ไปหาฟังเอาเองแล้วกันนะฮะผมก็เปิดเล่นๆในลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะโอเคเรามีอะไรน่าตื่นเต้นอีก เสียงดังจัง นั่นแหละฮะก็เพราะดิ อย่าลืมฮะเราได้ไอ้เจ้าเศษแผ่นอันนี้ด้วยนี่เศษแผ่นอันนี้ฮะเราเอามารวมกันแบบนี้จึ๊บโตครับ เอ๊ นี่เราก็จะได้แผ่นเพลงที่เป็นเพลงที่ไม่น่าจะใช่เพลงอะนะฮะอ่ะเอามาเปิดไว้อ่ะนี่ฮะเพลงนี้ซึ่งก็ตั้งแต่คลิปที่แล้วนั่นแหละฮะเป็นเพลงที่มันไม่ใช่เพลงมันก็จะแบบ มึนๆแล้วมันก็จะเหมือนแบบเป็นเพลงช่วงนึง เห็นปะมันจะเหมือนแบบน่ากลัวแล้วก็แบบอ่ะสรุปแล้วมันเป็นเพลงหลอนใช่ไหมแล้วอยู่ดีมันก็มาเป็นเพลงนิดนึงแล้วก็เพลงก็หายไป เพลงอะไรของเขาก็ไม่รู้ อ่ะรอ สักนิดนึง อ่ะ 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 แล้วก็มาเป็นเพลง ลักษณะคล้ายแบบเนี้ยฮะ Minecraft เขาไม่เคยให้เราฟังเพลงดีๆหรอกนะมันก็จะ อะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้ฮะไอเทมตื่นเต้นซึ่งถ้าเกิดเราเอามาวางข้างบนบ้านเนี่ย Warden มันจะไม่มาจ้าเอ๋เราบนบ้านนะเพราะว่ามันจะมี tag อยู่เหมือนกันว่าแบบcan summon อะไรอย่างเงี้ยฮะลักษณะแบบนี้ เนี่ยฮะมันจะมี can summon ตรงนี้มันจะเป็น false อยู่ นี่ตรงนี้ เนี่ยฮะ can summon ตรงนี้เห็นป่ะฮะมันจะเป็น false อยู่คือข้อความตรงนี้มันบังดังนั้นก็แบบอยากจะให้หลอนๆอะไรเงี้ยก็ได้เผื่อแบบอยู่บ้านดีๆไม่ชอบไงเอามาแปะไว้อย่างเงี้ย หลอนๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและในคลิปนี้ฮะเราก็ได้ไปบุก Ancient City เป็นที่เรียบร้อยทะเลาะกับ Warden เป็นที่เรียบร้อยฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะ บายเคยเจอ Ancient City กันแล้วหรือยังฮะทะเลาะกับ Warden สนุกไหมล่ะฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย